ตามปกติการอวยพรปีใหม่ของผู้นำประเทศจะทำแบบเป็นทางการนะคะก็จะมีการอ่านแถลงการอวยพรปีใหม่แต่สำหรับที่รัสเซียการอวยพรปีใหม่ของผู้นำในปีนี้มาในรูปแบบของการ์ตูนค่ะซึ่งก็สร้างความสนุกสนานให้กับประชาชนชาวรัสเซียรวมไปถึงยังเป็นการสร้างความประหลาดใจให้กับชาวรัสเซียจำนวนมากด้วย
Молодец.
ตัวการ์ตูนทั้งสองตัวคือตัวแทนของนายเดมิทรี เมดเวเดฟ ประธานาธิบดี และนายวลาดิเมียร์ ปูตินนายกรัฐมนตรี
Желание прибираться не прошло у Рената.
ของรัสเซีย ทั้งคู่ถือเรื่องดนตรีและขยับเท้าเข้ากับจังหวะเพลงค่ะโดยมีพระราชวังเครมลินเป็นฉากหลัง ตัวการ์ตูนทั้งคู่พูดหยอกล้อกันและมีตอนหนึ่ง
Принял меры я и снова все в порядке.
ตัวการ์ตูนซึ่งแทน ตัวนายเมดเวเดฟบอกว่านี่เป็นการอวยพรปีใหม่ครั้งที่สองของเขา
Без опаски ездить даже Дерипаска.
ขณะที่ตัวการ์ตูนอีกตัวซึ่งแทนนายปูตินก็คุยทับว่าเขาอวยพรปีใหม่มาแล้ว9 ครั้งเพราะว่านายปูตินเคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมาแล้วถึง 2 สมัย
Вы или не верите, каждый день я в интернете.
และในช่วงท้ายทั้งคู่ก็กล่าวอวยพรปีใหม่โดยบอกว่า
Вам пишу.
จริงๆแล้วอยากร้องเพลงให้ฟังมากกว่านี้แต่ว่าพวกเขาไม่อาจลืมหน้าที่ของตัวเองได้พร้อมกับพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่ การ์ตูนชุดนี้มีความยาว2 นาที 30 วินาทีค่ะ
Поздравляю я народ с Новым годом второй год.
และออก อากาศทางสถานีโทรทัศน์ของทางการในวันขึ้นปีใหม่
9 раз.
ไม่เพียงแต่สร้างความสนุกสนานให้กับคนดูเท่านั้นแต่ยังสร้างความประหลาดใจด้วยเพราะถ้าย้อนไปในช่วง 50 ปีที่ผ่านมาการทำการ์ตูนล้อเลียนผู้นำรัสเซียถือเป็นเรื่องต้องห้าม
Южный не построен, когда нужно.
แต่เมื่อ 8 ปีก่อนเคยมีรายการหนึ่งที่ทำตุ๊กตาล้อเลียนนายบอริส เยลซินซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีและนายปูตินซึ่งตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีและต่อมารายการนั้นก็ถูกปลดจากสถานีหลังจากได้รับ แรงกดดันจากรัฐบาล
Просим Киев в этот раз оплатить деньгами газ.
ดังนั้นการที่ รัฐบาลจะจัดทำหรือว่าเผยแพร่การ์ตูนชุดนี้ออกมาเองก็เป็นการสร้างความประ
А не байками блинами и борзыми Ющенко.
Совершенно верно.
หลาดใจให้กับชาวรัสเซียเป็นจำนวนมากค่ะ
Хорошо.
Как Сбербанк наш не старался, «Опель» так и не продался.
И теперь хваленый.